Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Abandoned City Survival นะครับ <laughs> เป็นเกมใหม่เลยนะครับ เพิ่งเริ่มเลยนะอ่าฉันคิดว่าฉันจะต้องตั้งแคมป์ที่นี่ ฉันควรลองซ่อมรถแล้วออกจากที่นี่นะ <laughs> เขาก็พูดประมาณนี้ครับเนื้อเรื่อง ชึบมองหาทรัพยากรในถังขยะจัดปลาไอ้หนู ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆอ้าววิ่งมาแล้วคน มันก็จะเอ้ยวิ่งเองด้วยขยับเองด้วยนะครับ <laughs> เป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะครับ อ่ะเก็บขยะ อ่ะทำไงต่อวะ อ่ะเก็บก้อนอิฐ เก็บก้อนอิฐไปเพื่อ <laughs> สะพายหลังไว้สองอัน <laughs> มันก็จะเป็นเกมที่แบบว่า เอออยู่ในยุคที่โลกมนุษย์เราเนี่ยคือยังไงอะล่มสลายนะครับ เออ ก็จะมีเศษซากปรักหักพังมากมายนะครับ ตัวเราก็จะรับบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ ก็ต้องหาทางทำยังไงก็ได้ให้มีชีวิตรอดนะครับ <laughs> เฮ้ยสร้างห้องนอน แจ๋ว <laughs> อ่า ดีที่มันวิ่งเองนี่แหละ ชึบ อ่ะ เก็บก้อนอิฐ เออ เก็บเองด้วย โอเคไม่ได้แค่สองก้อนว่ะ เฮ้ย เราต้องสร้างห้องนอนแล้วนะ อ่ะ ประดิษฐ์ ห้องนอนอ่ะชึบ เฮ้ย วิ่งไปไหนหรอวะ เฮ้ย มึงวิ่งไปไหนหรอวะเนี่ย ชึบ อ่า กำลังประดิษฐ์อยู่นะครับ แจ๋ว <laughs> ชอบตรงนี้มันวิ่งเองนี่แหละ อ่ะ สร้างห้องนอนนะครับ อืม ต้องรอเวลาหน่อยนะครับ มันมีคนเดียวไง เห็นเขาว่า เดี๋ยวมันจะมีเพื่อนออกมาหลายๆคนนะ มาช่วยกันสร้างนะ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็ โอ้โห โลกแม่งก็ล้มสลายไปแล้ว ดูดิ อ้าว มีเตียงนอนสองเตียง แอะ เห็นไหม มีเพื่อนออกมาแล้วนะครับ อ่ะ เฮ้ย ช่วยกันเก็บก้อนอิฐก่อนเว้ย เออ อ่ะ ไป คนละก้อน คนละก้อน นี่ อ่ะ วิ่งไปละ ไม่รู้มันวิ่งไปตรงนั้นมันไปทำอะไรนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ วิ่งกันไป เชิบเนี่ย ไม่รู้มันไปทำอะไรนะครับ เอาก้อนอิฐไปวางนะครับ เฮ้ย อาจจะเก็บทรัพยากรไว้ไง เออ แล้วมันวิ่งไปไหนต่อ อ่ะ หยุดนะครับ รวบรวมวัสดุก่อสร้างหกอย่างเพื่อสร้างโต๊ะทำงาน โอ้ย มันต้องสร้างโต๊ะทำงานด้วยอ่ะ ก็นี่ไง เห็นไหม วัสดุนะครับ นี่ไงโต๊ะทำงาน อนุญาตให้ประดิษฐ์เครื่องมือและสิ่งปลูกสร้างอัปเกรดเพื่อสร้างไอเทมที่ดีฝ่า โอ้ อย่างนี้นี่เอง ใช้ก้อนอิฐหกก้อนนะครับ อย่างนั้นการที่เราจะได้ก้อนอิฐก็คือ นี่ไงถังขยะ <laughs> กองใหญ่เลยนะครับ เฮ้ย มีร้านค้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยครับ เฮ้ยแจ๋ว โอ้มี คุณสามารถเชิญมนุษย์เพิ่มได้ที่นี่ พวกเขาจะช่วยให้คุณอยู่รอด โอ้โห มีทางหงทหาร มีอะไร แต่ต้องเสียเงินนะครับ ผมก็ยังไม่มีเงินนะครับ ยังไม่มีตัวฟรีเลย อ่ะ ทรัพยากร เฮ้ย ซื้อได้ด้วยอ่ะ ซื้อได้แม่งทุกอย่างว่างั้น <laughs> ถ้าใครอยากเร็วก็ซื้อเอานะครับ <laughs> แต่ผมจะไม่ซื้อแน่นอน เพราะว่าเงินน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ <laughs> อ่ะ สร้างโต๊ะทำงานก่อน แจ๋ว ไปไปไปพวกมึงขนอิฐตะเกียะไปไปไปทำโต๊ะทำงานกัน <laughs> เฮ้ย โต๊ะทำงานต้องใช้ก้อนอิฐด้วยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห เกมไม่อิงความจริงเลย <laughs> ใครแม่งทำโต๊ะจากอิฐวะ เนอะ เอาใช้เพื่อนคนเดียวแล้วนะครับ นะ อ๋อเรากำลังทำโต๊ะทำงานไงเพื่อนก็เลยต้องขนก้อนอิฐนะครับ ปึ๊บ อ่าอ่ะก็ช่วยกันทำอยู่ดีอ่ะ <laughs> เออแม่งก็ช่วยกันทำอยู่ดีนะครับ เอาแล้วได้โต๊ะทำงานแล้วครับแจ๋ว เฮ้ยดูวิดีโอชวนชวนเพื่อนชวนเพื่อนดูวิดีโอครับอ่าผมก็ดูวิดีโอชวนเพื่อนมาแล้วนี่ไงเพื่อนก็โผล่มาแล้วนะครับแจ๋ว <laughs> มีเพื่อนโผล่ออกมาอีกแล้วอ่ะโอ้ยเอ้ยดูอีกได้ไหมไม่ได้เว้ยมันมีเวลาบอกอยู่นะครับเฮ้ยเราต้องเก็บขยะก่อนไม่ได้อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ เก็บเก็บแม่งให้หมดมีขยะที่ไหนเก็บที่นั่นนะครับ <laughs> ต้องเตรียมทรัพยากรเขาบอกว่าขโมยต่อไปนะครับเอองั้นเราแม่งต้องเก็บให้หมดนะ โอเค วิสามคนมันเร็วกว่าเดิมอะแจ๋วอย่างนี้มันต้องรวบรวมเพื่อนให้เยอะแล้วนะครับ <laughs> เออมันเก็บเก่งกว่าเดิมไหมแจ๋ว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  ชอบเลยอ่ะอุ้ยขยะอีกเยอะแยะเลย ตรงนี้ไม่น่าจะขโมยได้ปะมันแดงๆนะมันสีแดงๆคืออะไรอ่ะผมก็ยังไม่รู้นะครับอ่ะไปเอาไปกองกันรวมกัน ก็เกมที่เล่นง่ายๆนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องบังคับมากไงแค่สั่งอย่างเดียว <laughs> เป็นคนช่างสั่งเลยนะครับอืมมามามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้พวกมึงเก็บได้ไหม ต้องใช้พลั่วระดับหนึ่งเรายังไม่มีพลั่วว่ะทำไงดีวะแล้วตรงเนี้ย มีสารเคมีด้วยอะ ไม้เก็บได้ไหมไม้เก็บไม่ได้ว่ะตอนนี้เราคงขาดแครอทนะ <laughs> ขาดแครอทกับน้ำมันป่ะอืมใช้พลั่วระดับหนึ่งเฮ้ยเราก็ต้องสร้างพลั่วดิ อ่าไปครับปุ๊บ นี่ไงเห็นไหมอิฐหกก้อนนะครับสร้างพลั่วเข้าไป แล้วเราเก็บมาครบยังวะหกก้อนเนี่ยเฮ้ยมันก็น่าจะโอ้หกนี่ไงเห็นไหม ข้างบนทรัพยากรก็ดูที่ข้างบนตรงข้างบนอ่ะ <laughs> ก็จะมีอยู่ก้อนอิฐแล้วก็ดำๆนี่อะไรผมก็ไม่มั่นใจนะแล้วก็แครอทแล้วก็มีถังน้ำมันนะครับมาช่วยกันสร้างสามคน ฟึบเดี๋ยวผมจะดูวิดีโอไปบ่อยนะแม่งให้คนเต็มเลย <laughs> มากูมีพลั่วแล้วทีเนี้ยมึงจัดการซะ เรียบร้อยเสร็จเรา <laughs> เสร็จโกเฮ้ยมันสร้างพลั่วสามอันเลยอะ เยอะไปไหมเนี่ย <laughs> อะช่วยกัน เฮ้ยแสดงว่าตรงอื่นก็ต้องใช้ของที่มันระดับอื่นดิเอออะไรเนี่ยคุณพบไมโครชิปแล้ว ใช้สำหรับวัสอะไรอะวัสดุประสงค์ <laughs> วัตถุประสงค์มั่วไปหมดเลย <laughs> ลิ้นเลิ้นพันกันไปหมดเลยนะครับใช้สำหรับวัตถุประสงค์ในการสร้างและประดิษฐ์ เอ่อสร้างคลังไมโครชิปเพื่อเก็บน้ำมันไมโครชิปจะไปเก็บน้ำมันได้ยังไงวะ เอ้ยเพื่อเก็บมันดิไม่เก็บน้ำมัน <laughs> มั่วไปหมดเลยนะครับสงสัยผมจะตื่นเช้าไปวันนี้ <laughs> สงสัยจะตื่นเช้าไปหน่อยนะครับเบอร์เบอร์ไปหมดเลยอะ <laughs> มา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 สร้างเร็ว เฮ้ยมึงมีก้อนอิฐครบไปยังวะเฮ้ยแล้วมึงไปไหนกันหมดแล้ววะ เฮ้ยพวกมึงไปทำอะไรอ๋อเก็บก้อนอิฐอยู่ปะโถเอ้ยเราก็ไม่รู้ มาผมรอเนี่ยรอจะดูวิดีโอนะครับเอาคนเพิ่ม <laughs> อย่างน้อยๆแม่งต้องมีสักเจ็ดแปดคนมันถึงจะเร็วนะครับเกมนี้ผมดูท่าแล้ว ไม่งั้นมันก็จะวิ่งกันเป็นขบวนอย่างนี้นะครับ เออวันนี้จะสร้างได้ของสักอย่างไหมเนี่ย แต่ก็ได้แล้วนะโต๊ะทำงานไง <laughs> ได้โต๊ะทำงานแล้วนะครับ อืมเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วเป็นคูณสองดีวะเออ เฮ้ย ได้แล้ว กระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้ ต้องสร้างกระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้อยู่ไหน ประดิษฐ์เลย ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ ประดิษฐ์ไม่ได้ ของยังไม่มี <laughs> เออ เรารู้อย่างหนึ่งครับ ประดิษฐ์ไม่ได้นะ ของยังไม่มีนะ เฮ้ย มึงไปยืนนิ่งทำไมอะ เก็บขยะดิ เก็บขยะ เก็บขยะ เออ เก็บขยะเข้าไป เออ ผัดกันช่วยกันทำงานดิ โถ่เอ้ย ไม่ทำงานอยู่คนเดียว เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วแล้วกัน เอาแล้ว ผมก็ได้ดูวิดีโอแล้วนะครับ นี่มาวิ่งเร็วกว่าเดิม โอ้โห วิ่งเร็วแบบจัดๆเลย จี๊ดๆ <laughs> โอ้ย อะไรก็เร็วขึ้นนะครับ อื้อหือ แจ๋วเลย เฮ้ย ทรัพยากรศูนย์นี่คืออะไร เดี๋ยวขอผมดูกัน อ๋อ มันก็ต้องศูนย์อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันจะให้เราซื้อไง อ่ะ ทีนี้กระเป๋าเป้ ยังไม่สำเร็จว่ะ ทำไงดีวะ กระเป๋าเป้มันขาดอะไรวะ ไอ้น้ำมันดำๆนี่ไง เออ เรายังไม่มีน้ำมันดำๆนะ แม่งมีแต่ก้อนอิฐอย่างเดียว ทำไงดีวะ ถึงจะมีน้ำมันดำๆ นี่ไง ตรงเนี้ยต้องมีน้ำมันดำๆแน่ๆ ผมเดานะ มา วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาเร็วๆเข้า พอหนุ่มน้อยทั้งหลาย เฮ้ย มันเก็บอะไรอะ อะไรเขียวๆอะ ไมโครชิปป่ะ น่าจะไมโครชิปนะ เขียวๆเนี่ยอะ อ่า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  ไอ้นี่ก็ถากอยู่คนเดียวเลย <laughs> นี่ ถากไม่เกรงใจเพื่อน ก็ได้ไมโครชิปอีกอะ ก็ยังไม่ได้ดำๆอะ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องหาดำๆให้เจอ เฮ้ย ได้แล้วว่ะ ดำๆได้มาจากไหนเนี่ย โอเค ก็สร้างกระเป๋าเป้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามีเป้มันก็โอเคอยู่ เฮ้ย ดูวิดีโอชวนคนก่อน ไม่ได้ไม่ได้แล้ว เอาแล้วครับ ผมก็ได้ดูวิดีโอแล้วนะ ผมน่าจะเชิญคนมาหนึ่งคนแล้วแหละ <laughs> นี่ไง มาอีกแล้วนะครับ เป็นทหารนะครับ <laughs> โอเค มีคนหลายคนแล้วเว้ย อ่ะ ไม่เห็นมีเลย ไหนอะ สอง สาม เอ้า ก็มีสามคนเหมือนเดิมนี่ อ๋อ มันมีเวลาของมันไง พอเวลามันหมดคนมันก็หายไปไง ปะโถเอ้ย อย่างนี้เราก็ต้องดูต่อๆไปนะครับ ถ้าเราไม่ดูต่อๆไปก็ อย่างที่ว่าแหละ คนมันก็จะหายไปไง <laughs> เออ คนที่เราเชิญหายด้วย โอ้โห น่าเกลียดจะจัด อ่ะ ดูดิ เราต้องประดิษฐ์อะไรวะเนี่ย เออ เออ พวกมึงก็ยังไม่ประดิษฐ์ไอ้นี่กันเลย อ๋อ มันยังไม่ประดิษฐ์หรอก เพราะว่ามันยังทำตรงนี้ไม่สำเร็จนะครับ เออ ใช้งานไม่ได้เรื่อง <laughs> เออ ประดิษฐ์ได้แล้ว เออ ประดิษฐ์ยัง อ่ะ ช่วยกันประดิษฐ์ก่อน เออ เอาแล้ว อัปเกรดเตียงนอน มีกระเป๋าแล้วนะ พวกมึงมีกระเป๋ายังเนี่ยดูดิ มันสะพายกระเป๋าไหม ดูดิ ผมจะดูว่ามันจะเก็บได้คนละกี่อันนะ เออ วิ่งมาเร็วๆสิ โอ้โหเว้ย ช้าจริงๆเลย ดูดิ มันจะเก็บได้คนกี่อัน หนึ่ง สอง สาม อืม เก็บได้หลายอันเลย สี่ โอ้ มันเก็บได้สี่อันเลยทีนี้ แจ๋ว <laughs> เออ เก็บได้สี่อันเลยนะ อ่ะ ผมก็ไปที่อัปเกรดเตียงนอนก่อน ไม่ได้ เตียง เตียงนอนหมอนข้าง <laughs> เอ้ยโอ้โหมันอัพได้ระดับสามระดับสี่ระดับแปดระดับเก้าเลยนะ ถึงไหมไม่ถึงนะ <laughs> ตอนนี้ก็สองสามพนันนะครับ อืม จะอัปเกรดเตียงนอนเอ้ยไอ้นั่นมันสร้างไปแล้วนี่ เฮ้ย อัปเกรดได้แล้ว ได้ยัง ได้แล้วสิ นี่ไงอัปเกรดเตียงนอนนะครับอ่าเฮ้ยพวกมึงไปเก็บของกันก่อนเร็วๆครับ เออ ดูวีโอซ้ำก็ไม่ได้นะครับ ต้องหมดเวลาก่อน เฮ้ย เร่งความเร็วดีฟ่าเอาละครับ ผมก็จะพูดถึงความเจ๋งของเกมนี้กันนะครับ ก็คือถ้าเราดูโฆษณานี่ไง <laughs> พวกมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้นะ เออ เราก็เล่นก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เราไม่ต้องดูโฆษณาไง เออ เรื่องของเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เห็นเขาว่ามีซอมบี้ด้วยนะเกมนี้ แต่ว่าผมก็ยังไม่เจอนะ นี่ไงเห็นไหมก็เห็นเห็นอยู่ว่ายังไม่เจอนะ อ่ะมา มาสร้างเตียงนอนหมอนข้างกันเร็ว เอ้ย แล้วทำไมเราไปยืนเอ่ออยู่งั้นนะทำไมไม่สร้างเตียงนอนวะ เออ ช่วยเพื่อนทำเลยดิ มันจะได้เร็วหน่อยโถ่เอ้ย นี่ถ้าผมไม่เร่งความเร็วนี่มันคงสร้างช้าเหมือนกันนะ ดูท่าแล้ว เอ้ย ขจัดสิ่งกีดขวางเพื่อเคลียร์ทางโอ้ยแสดงว่าจะไปรถแล้วอะจัดการนะ ไอ้พวกบ้าทั้งหลายเฮ้ยเตียงนอนก็เพิ่มแล้วอะแสดงว่าคนจะต้องเพิ่ม เฮ้ย เห็นใครแวบๆผู้หญิง เห็นผู้หญิงแวบๆมีคนเพิ่มอะ <laughs> โอเค เก็บอะไรวะ ไม่เก็บเว้ย วิ่งไปไหนเนี่ยวิ่งเธออ้อม วิ่งอ้อมไปไหนเนี่ย โอ้โห เขาเดินมาตรงๆ เธอก็วิ่งอ้อมซะงั้นอะโอเค มีผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ยมึงก็เก็บชิปกันใหญ่เลย เก็บไปทำอะไรวะชิปเนี่ย ชิปมันนาไปทำอะไรได้ ดูสิ เฮ้ย มันต้องสร้างได้สักอย่างอะชิปเชิบเนี่ย <laughs> เออ เก็บไปก่อน เก็บแม่งให้เยอะๆ <laughs> เอาแล้ว วิ่งกันเป็นในนี่เลยทีเดียว อ่า พวกมดอะ <laughs> พนักงานมดทั้งหลายนะครับ อืม เก็บของกันเข้าไป โอเค แล้วกูต้องสร้างอะไรต่อเนี่ย เออ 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 ต้องสร้างอะไรต่อวะ มัน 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 นี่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 ชะแลง อื้อหือ โอเค เฮ้ย มีน้ำมันไหม มีว่ะน้ำมันมี ดำๆนี่น่าจะเป็นน้ำมันว่ะ ไม่ใช่ ดำๆนี่ชิปไง โอ้โห เราก็โง่ รู้แล้ว ก็ในเกมมันสีเขียวไง <laughs> ไอ้สัญลักษณ์ข้างบนมันสีดำอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้นะครับ อ่า มันคือชิปนี่เอง โอเค เฮ้ย ชะแลงต้องใช้ชิปด้วยเหรอวะ ชะแลงต้องใช้ไมโครชิปด้วย แสดงว่าเป็นชะแลงอัจฉริยะนะ <laughs> มันจะบอกเราว่าเราเราควรจะไปทำอะไรนะ อะไรอะคลังเก็บอาหาร ทำให้สามารถเก็บอาหารได้ อัปเกรดเพื่อเพิ่มความจุนะครับ อ่า กูไม่เห็นมึงหิวข้าวเลย แล้วจะต้องทำคลังอาหารทำไมวะ <laughs> อ่ะเพื่อนเราหายไปแล้วนะครับ คนหนึ่งหายไปแน่ๆ เฮ้ย มึงวิ่งไปไหนกันแล้ววะ เฮ้ย หายหมดเลย เออ อ่ะ สองคน แล้วเพื่อนผู้หญิงหายไปไหน เอ้า อ่ะ ช่างมันผมไม่ไม่เชิญเพื่อนละ ขี้เกียจ เรื่องของเรื่องขี้เกียจเชิญแล้วนะครับอ่ะผมต้องทำอะไรต่อเนี่ย ไม่มีแล้ววะโอเค อาหารเสร็จโอ้นี่ไงที่วางอาหารเสร็จแล้ว ผมจะต้องเคลียร์อะไรดีอะทีนี้ อืมสารกัมมันตภาพไหม เคลียร์ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้มีอะไร เคลียร์ไม่ได้ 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 โอ้มันเคลียร์ได้แต่ตรงที่เป็นสีขาวๆนะครับอ่ะทีนี้ผมจะชำแหละรถแล้วกัน อ๋อ นี่ไงต้องใช้แฉลงนะครับรถ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย เหมือนสร้างไว้นี่เลยทีเดียว อ่ะ เฮ้ย มึงชำแหละได้แค่ คนละคันเลยอะมันชำแหละคนละคันนะครับ โอเค จัดไป โอ้ มีโฆษณาคั่นด้วย ผมนี่งงเลยทีแรก <laughs> ว่าทำไมอยู่ๆเกมมันหยุดนะครับ อะไรอะเคล็ดลับการสาธิตอะไรอะ สร้างศูนย์การแพทย์ของคุณ สามารถอัปเกรดมนุษย์และเพื่อน อ่า อะไรอะ แลกกับอาหารได้ คนบวกอาหารเท่ากับคนสองคน โอเค ตกลงไปก่อนนะ อ่ะ สร้างศูนย์การแพทย์ก่อน <laughs> ศูนย์การแพทย์อยู่ไหนวะ ศูนย์การแพทย์ ศูนย์การแพทย์ อิฐไม่พอ <laughs> อิฐไม่พอนะครับ เฮ้ย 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 มันได้อิฐจากรถด้วยอ่ะ โอ้ย รถคันนี้มีอาหาร มีอะไรมากมายเลยว่ะ มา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 เก็บให้หมดก่อน อ่ะ ศูนย์การแพทย์ได้แล้วนะครับ อ่ะ สร้างศูนย์การแพทย์ก่อนนะครับ ชึบ โอเค แจ๋วไปเลย เก็บให้หมด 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 พวกมึงสามคนเก็บให้หมดเลย <laughs> แต่ผมเพิ่งรู้นะครับ มีก้อนอิฐอยู่ในรถด้วย <laughs> เดี๋ยวมาเก็บให้หมดเลยนะ เออ รถมีกี่คันเนี่ย เดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะครับ เฮ้ย ประตูแดงๆนี่คือ ต้องใช้ระเบิด โอ้ย <laughs> มึงสร้างระเบิดกันได้ด้วยเหรอ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าหลายคนไง เออ หลายคนก็หลายหัว คิดกันให้ทั่วๆไปเลย <laughs> พูดไปเรื่อยเลยนะครับ คืออะไรก็ไม่รู้นะ อ่า โอเค มา เฮ้ย ดูวิดีโอซะหน่อยดีกว่านะ คนมันจะได้เพิ่มจะได้เร็วนะ โอเค อ่ะ โอเค ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ปุ๊บ ก็มีผู้บัญชาการโผล่ขึ้นมาอีกคนนึงครับ <laughs> มันใส่หมวกเหมือนทหารนะ เราก็เลยเรียกผู้บัญชาการนะครับ อ่ะ ผู้บัญชาการเอารถคันไหนดีคันนี้แล้วกัน ผู้บัญชาการนะ มา เร็วๆครับ เออ มาทลายแก๊งให้หมดนะครับ เฮ้ย พวกมึงยังขนกันไม่สำเร็จ เฮ้ย เครื่องบิน คืออะไรอ่ะ คุณสามารถอัปเกรดตัวละครได้ เมื่อคุณมีอาหารเพียงพอ เฮ้ย แจ๋ว เครื่องบินคือ เฮ้ย รับเสบียงเลยไม่ได้ เอาแล้วได้เสบียงมาแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้เชื่อผมนะครับ อย่าไปรับเสบียงนะ เพราะว่าถ้าเรากดรับเสบียงมันคือดูวิดีโอนะ <laughs> อ่ะไป ผมจะไปอัปเกรดคนหน่อยนะครับ เออ ดูโฆษณาเพื่อพัฒนาทักษะ ความเร็วการเคลื่อนไหว อัปเกรดเพื่อมีความเร็วของผู้รอดชีวิต เพื่อเพิ่มความเร็วของผู้รอดชีวิตนะครับ อ่ะ ดูวิดีโออีกแล้ว นะ แต่ก็ต้องดูนะ <laughs> คือมันบังคับให้เราดูอะครับ ถ้าเราไม่ดูวิดีโอก็ไม่ได้นะ เออ แล้วก็ออกมา วิ่งเร็วขึ้นไหม เออ ไม่ได้เร็วขึ้นไปกว่าเดิม <laughs> เร็วขึ้นเหมือนกันแหละ แต่คงจะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ อืม นิดเดียวอะ อ่ะ ผมจะสร้างประดิษฐ์ฟาร์มแล้วกัน ฟาร์มอยู่ไหนวะ ฟาร์ม ฟาร์ม ปลูกผัก โอเค อะไรอ่ะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ฟาร์ม ทำให้คุณสามารถรวบรวมอาหารจากการทำฟาร์ม อัปเกรดเพื่อเพิ่มปริมาณอาหารที่คุณได้รับ เอ่อ ต้องสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก่อนนะ อ่ะ ไป สร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ เฮ้ย ฟาร์มต้องใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยเหรอวะ อ๋อ รดน้ำอัตโนมัติไง เออ ปั๊มน้ำไง มันต้องใช้ไง ผมเดาเอานะ <laughs> เออ แต่อาหารเรายังไม่มีเลยนะ เออ ใช่ เราก็เลยต้องทำฟาร์มกันไง เพราะเราไม่มีอาหารไง เข้าใจแล้ว ไหนอัปเกรดนี่ดิ เฮ้ย ดูวิดีโอหมดเลยอะ ถ้าเราอยากเก่งก็ต้องดูวิดีโอบ่อยๆนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปไว้ดูทีหลังนะ เออ เสียเวลา พูดง่ายๆ อ่ะ พวกมึง เอ้ย เครื่องบินอีกแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว เครื่องบงเครื่องบินอะไรเนี่ย โอ้โหเอ้ย เครื่องบินตลอดเลย เซ็งนะครับ เฮ้ย อะไรอะ ได้หม้อแบตมาอันนึง <laughs> แล้วเครื่องอะ ได้แต่แบตเตอรี่เลยเนี่ย พวกมึงนี่แกล้งกูเปล่าวะเนี่ย เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ได้แบตเตอรี่มาอันนึง อืม โรงรถต้องการ อืม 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 ยังไม่ได้นะครับ <laughs> อ่า ประดิษฐ์ฟาร์มยังไม่ได้เว้ย ต้องขาดอิฐบล็อกอยู่นะครับ หลายก้อนเลย แล้วก็ อ่ะ เออ ขนใกล้ๆดิ ไปขนไกลๆก่อนทำไมเรา เฮ้ย ไม่มีใครสนใจอันนี้เลย <laughs> ไม่มีใครสนใจ airdrop เลยนะครับ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะ ผมจะเร่งความเร็วหน่อยละกัน ถ้าผมไม่เร่งความเร็วนี่รู้สึกว่ามันช้ามากๆเลยนะครับ อ่ะ ผมก็ทำการเร่งความเร็วแล้วครับ โอ้โห ดูมันวิ่งดิ วิ่งปื๊ดเลย <laughs> เออ มันก็ควรที่จะวิ่งให้เร็วแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกช้าเหลือเกิน <laughs> แล้วมันเก็บแต่ไอ้นี่ว่ะ มันไม่เก็บอิฐบล็อกเลยวะ ปะโถเอ้ย แล้วกูจะได้สร้างเมื่อไหร่วะเนี่ย ก็คงต้องรอไปแบบยาวๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้มันจะสร้างเมื่อไหร่นะ เออ ตรง airdrop นี้มันก็ไม่เก็บอิฐบล็อกซะด้วย ทำไงดีวะ มันเก็บแต่ชิปอย่างเดียวเลยอะ ปะโถเอ้ย แครองแครอทแม่งมันก็ไม่เก็บนะครับ <laughs> เฮ้ย มีคนเก็บแครอทแล้ว แจ๋ว ทีเนี้ยอัปเกรดคนได้แน่นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้แครอทไง เออ มันต้องใช้แครอทนะครับ แต่ดูโฆษณาเพื่ออัปเกรดนี่มันก็ อืม มันก็น่าสนใจนะ แต่ก็นั่งดูทั้งวันนะ <laughs> เออ วันละอะไรนะ สามสิบวิ สามสิบวิอ่ะ เออ โฆษณาอันนึงอ่ะ โอ้โห ก็ดูเพลินกันเลยทีเดียว นะ มา ทีนี้ airdrop ไปเถอะ แล้วทีนี้กูจะได้แบต โหลดแบตเตอรี่ได้แล้วนี่ เอ้ย อัปเกรด นี่ไง ทีนี้ อ๋อ ถ้าของมี มันก็ไม่จำเป็นจะต้องดูโฆษณานะครับ อัพไปเลย แจ๋ว อัพอีก โอเค มีแครอท อ่ะ พวกมึงได้ทำงานเร็วขึ้น โอ้โห วิ่งกันแบบติดจรวด ทีนี้แหละมึง อัพเข้าไป อะไรอะ ความเร็วในการใช้พลั่ว อัพเข้าไป อ่า ความเร็วในการใช้ชะแลง โอ้โห มี มีเพียบเลยว่ะ ความเร็วในการงัดกุญแจ ความเร็วในการใช้กระป๋อง เฮ้ย เราต้องใช้กระป๋องด้วยเหรอวะ เออ ระยะเวลาการเตรียมพร้อม อัปเกรดเพื่อลดระยะเวลาการเตรียมพร้อม โอ้ย อัพได้หมดเลยอะ แจ๋วแจ่ม ดีสุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยัง เอ้ย ทำไมมันขึ้นศูนย์อันนะ มันยัง อ๋อ มันยังไม่ให้เราอัพไง เพราะเรายังไม่มีกุญแจไงครับ เออ โอเค เข้าใจ อ่า ความเร็วในการใช้แฉลง เอ่อ ความเร็วเคลื่อนที่ โอเค เรียบร้อย โอ้ย วิ่งเร็วสุดๆ <laughs> ดูมันเก็บของดิ แจ๋ว อ่ะ ทีนี้ฟาร์มได้ยังอ่ะ ยังไม่ได้เลยว่ะ เอาได้แล้วทีนี้ ทำฟาร์มได้แล้ว โอเค อ่ะ ทำอยู่ข้างนอกนะครับ ฟาร์ม ทีนี้พอเรามีฟาร์มแล้วทีนี้เราก็จะมีแครอทเยอะๆไง เออ ใช่ มีแครอทเยอะๆก็ทำอะไรก็ได้นะครับ ไอ้บ้านนี่ยังรื้อของในรถอยู่ <laughs> เฮ้ย เหลืองๆเนี่ยอะไรอะ คือ เหลืองๆนี่คืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน จะว่าแครอทก็ไม่ใช่นะครับ เพราะแครอทมันสีส้มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันเก็บมาเดี๋ยวก็รู้เองว่าคืออะไรนะครับ มีแครอทสองอันเอง อ่ะ พวกมึงวิ่งไปไหนกัน อ๋อ วิ่งไปทำฟาร์ม อ๋อ ลืมไปนะครับว่าเราทำฟาร์มมาไว้นะครับ อ่ะ ดูสิ อ่ะ วิ่งกันไป วิ่งกันส่วน ส่วนทางกันเข้าไป อ่ะ จะครบแล้วไหม ยังเว้ย ยังขาดของอีกเยอะนะครับ เออ มันก็เพลินดีนะ เล่นไปเล่นมา <laughs> แต่มันรอเวลานานเหมือนกันนะ ถ้าพูดถึง คนมันน้อยไง เออ ใช่ คนมันน้อยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมจะทำให้คนแม่งเยอะเลย <laughs> ไอ้คนมันเยอะ ผมรู้แล้วทำไงคนถึงจะเยอะ เราต้องอัปเกรดเตียงนอนนะครับ ผมดูแล้ว เฮ้ย เข้าไปดูไม่ได้แล้วว่ะ มันเข้าไปดูได้ทีละอย่างเหรอ <laughs> อ่ะ อัปเกรด เรียบร้อย โอ้โห มึงเอาอิฐบล็อกมาทำเป็นเนินดินเงี้ยเหรอ <laughs> อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูอัปเกรดเตียงนอนนะครับ นี่ไง อัปเกรดเตียงนอนนะครับ นี่ไง เอ่อ คลังเก็บวัสดุก่อสร้างนะครับ ต้องการเลเวลสอง เอาต้องการคลังวัสดุก่อสร้างเลเวลสองนะครับ ถึงจะทำเตียงนอนได้ แล้วเชิญคนใหม่ได้ เออ อัปเกรดเพื่อเชิญคนเพิ่มนะครับ เดี๋ยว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 ค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ไว้ทำสิ่งอำนวยความสะดวกก่อนนะครับ เฮ้ย นี่ไงมันเก็บแครอทแล้วนี่ไง แจ๋ว มันมีเวลาปะวะ นี่ไงมันเก็บแครอทใหญ่เลยครับ โอ้โห สุดยอด แจ๋วไปเลย airdrop แม่งก็วิ่งทั้งวันเลย <laughs> airdrop มันก็จะวิ่งทั้งวันเลย อ่า เพิ่มความเร็วในการประดิษฐ์ของนะครับ ฟึบ ชึบ อ่า มีอะไรใหม่ๆไหม เออ ดูสิ มีอะไรใหม่ๆไหม เฮ้ย มี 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 ต้องอัปเกรดนี่ไง อัปเกรดนี่แน่ๆ สีแดงนะครับ อิฐบล็อกยังไม่พอมั้ง อ่า อัปเกรด เอ้ย ก็พอนี่ จะว่าอิฐบล็อกไม่พอได้ยังไงแล้ว นี่ไง อัพได้อยู่นะครับ โห ถ้าอัปเกรดมันจะเป็นสีนี้ครับ อ่ะ มา อ่า อัปเกรดความเร็วปล้น อ่ะ ก็ที่ไปหยิบของนะครับ มันจะเร็วขึ้น เฮ้ย มันก็เริ่มวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อยนะ เออ จากตอนแรกนะครับ อ่ะ รถคันนี้หมดแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่คือ ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ ล้อรถบรรทุก อ่ะ เก็บไปก่อนนะครับ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่เก็บไปก่อน นี่ไง รถบรรทุกคันนี้ไง นี่ไง เห็นไหม มันยังไม่มีล้อ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ไง รถบรรทุกนะครับ นี่ไง ขาดอะไร นี่ไง ขาดล้อ ขาดถังน้ำมัน ขาดแบตเตอรี่นะครับ โอเค เข้าใจแล้ว แบตเตอรี่นี่ไง เอาไปใส่ <laughs> <laughs> แบตเตอรี่เล็กก็ใส่ไม่ได้นะครับ อ่ะ อัปเกรดทั่วไปก่อน โอเค เป็นเลเวลสองให้หมดนะครับ เฮ้ย เราคงต้องเพิ่มเลเวลเยอะๆนะ ดูท่าแล้ว เออ รื้อของในรถกันเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวรื้อคันนี้ด้วย รื้อให้หมด มีกี่คันรื้อให้หมด <laughs> เออ คันไหนใช้ได้รื้อให้หมดเลยนะครับ อืม แจ๋ว เฮ้ย รถอย่างเท่ รื้อเลย <laughs> มารื้อให้หมด นาทีแห่งการรื้อนะครับ มันเอาอิฐบล็อกไว้นอกบ้านนะ มันไม่ได้เอาไว้ในบ้านนะครับ ที่เอาไว้ในบ้านก็จะมีอาหารตรงนี้ มาอีกแล้ว airdrop <laughs> นี่ถ้าเป็นเกมทหารนี่ผม ไม่ได้เลย airdrop นี่นะครับ อืม แล้วมันจะสร้างอะไรกันอีกวะเนี่ย ดูดิ มันเก็บแต่ของอย่างเดียวเลยอะ แล้วมันจะอัปเกรดได้ยังเนี่ย สิบหกอัน เอ้ย อัปเกรดได้แล้วนี่ อันนี้ ไม่ได้ยังขาดสองอัน เร็ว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 เก็บมา เก็บมา เก็บมา เฮ้ย ไอ้นี่เอายางล้อรถไปแล้ว <laughs> อ่ะดูสิ อย่างที่ผมคิดไหม โอ้โห แม่งใช้ผู้หญิงเอายางล้อรถมาใส่อ่ะ โอ้โห มึงเป็นสุภาพบุรุษกันจริงๆ แต่ที่รถบรรทุก นี่ไงมียางแล้วอ่ะ โอ้โห แจ๋ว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  เฮ้ย ถ้าเราประดิษฐ์รถ โอ้ ใช้เยอะอ่ะ เรายังไม่มีอะไร เคล็ดลับสาธิต การซ่อมรถบรรทุก เออ ขึ้นมาอย่างนี้ละเห็นชัดเจนหน่อย เออ โอเค ว่าขาดอะไรมั่งนะครับ แม่งขาดเยอะ <laughs> ขาดยังเยอะอะ พูดตรงๆเลย อืม ต้องสร้างหลายอย่างเลยนะ โอเค เฮ้ย ไอ้นี่พร้อมแล้วอะ อัปเกรด จะได้คนเพิ่ม <laughs> ไม่ได้เลย ต้องอัปเกรดอย่างไวเลยนะครับ อืม อยากมีคนสักเจ็ดแปดคนน่ะ มันจะได้เร็วกว่านี้นะครับ ในการทำงาน มันยังช้าเกินไป ไว้เดี๋ยวผมไปเล่นนอกนอกรอบดีฟ่า ให้คนมันเต็มไปหมด มันจะได้เร็วหน่อยนะครับ อ่ะ รื้อเข้าไป รื้ออุปกรณ์เข้าไป เฮ้ย พวกมึงไม่มาเก็บผักตรงนี้กันมั่งเลยอ่ะ ดูดิ มีผักอยู่ตรงเนี้ย มีแครอทเนี้ย ดูดิ ใช้ผู้หญิงทำเตียงคนเดียวอีกแล้ว <laughs> เออ มันใช้ผู้หญิงทำเตียงคนเดียวอีกแล้ว ดูดิ เออ เอาเข้าไปนะครับ เออ อ่ะ ผมดูเชิญเพื่อนมาอีกคนดีฟ่านะ เฮ้ย ไม่เอาดีฟ่า เอาแค่นี้ก็คงจะพอกันนะ โอเค มาเออ ช่วยกันทำเลยดิ เออ มันจะได้เร็วนะครับ อยู่ที่ว่าผมจะได้ผู้หญิงผู้ชายนะครับ โหช้าจังเลยอะ ดูดิกว่าจะทำสำเร็จ <laughs> สามวันก็ไม่สำเร็จมั้งเนี่ย โอ้โห พวกมึงสองคนทำเตียงกันเนี่ย อ่ะ ดูไอ้บ้านนี้เนี่ย ไอ้บ้านนี้มัน ไป ไปรื้อคันไหน อ๋อ รื้อคันนี้อยู่นะครับ ในรถมันมีก้อนอิฐเต็มไปหมดเลยว่ะ ใครมันเอาอิฐไปไว้ในรถวะ <laughs> เอาไว้ถ่วงน้ำหนักใช่ไหม อ่า เวลาเดี๋ยวออกตัวยกล้อ <laughs> ถ่วงหัวไว้ <laughs> โอเค รถกระบะ รถเก๋ง ไม่ใช่รถไอ้นี่ ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีใครเอาถ่วงนะครับ อืม ไม่แน่ก็อาจจะถ่วงหลังไว้ยกล้อก็ได้นะ โอเค เฮ้ย มีที่กั้นตรงนี้ด้วยอ่ะ กั้นทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ได้คนเพิ่ม ได้ผู้หญิงเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึง โอ้โห แจ๋ว <laughs> อ่ะ อัปเกรดโต๊ะทำงานนะครับ อ่ะ ผมก็กลับมาแล้วครับ หลังจากที่แบบว่าอยู่ๆโฆษณามันก็เด้งขึ้นมานะ ผมก็งงอีกแล้ว <laughs> เออ แต่มันก็ยังเด้งน้อยนะ ถ้าพูดถึง เฮ้ย ทำไมรถคันนี้เป็นสีแดง โอ้ย ต้องใช้แฉลงอันดับสองอะ มีไหม เราไม่มี ไม่มีอีก อัปเกรดคนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ไปเก็บแครอทเลย <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่เก็บแครอทนะครับ นี่ไงแครอทก็มีเก้าอัน มีสิบสองอัน อันนี้ก็มีเก้าอัน แต่มันไม่เก็บแครอทนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ย อย่างว่าแหละ มันต้องเก็บของที่สำคัญก่อนดิ เพราะว่าเราใช้มันไปประดิษฐ์ไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ อ่า มันต้องประดิษฐ์โต๊ะทำงานนะครับ เฮ้ย มีสี่คนเล็กคนหายไปไหนเนี่ย นี่ไง โอ้โห คนนี้ยังวิ่งช้าอยู่นะครับ มันเหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะครับ ตะกี้แบกรถไอ้นั่นเข้าไป อ่ะ มาช่วยกันทำ สร้างกันเข้าไป โอ้โห ห้องเครื่องบินก็บินผ่าน นี่มันโลกมันล่มสลายจริงเหรอวะ ทำไมคนมันเยอะจริง แล้วเมื่อไหร่ซอมบี้จะออกมาวะเนี่ย เออ ไหนใครว่ามีซอมบี้ไงเกมนี้ มีสี่คนแล้วนะเนี่ย ผู้รอดชีวิตเนี่ย อะไรเนี่ย คลังเก็บไมโครชิปนะครับ อนุญาตให้จัดเก็บไมโครชิป อัปเกรดเพื่อเพิ่มความจุนะครับ อ่ะ อัปเกรดเข้าไป อัปเกรดอย่างเดียวนะครับ ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับ อ๋อ นี่ไง ตะกี้อัปเกรดที่ใส่บล็อกไปแล้วนะครับ จาก สามสิบ มันก็เป็น หกสิบ นะ อ่า เฮ้ย ไมโครชิปนี่มันใช้สร้างทุกอย่างเลย ใช้สร้างโต๊ะทำงานด้วย เออนะ คิดได้ยังไงวะ <laughs> ไอ้เกมนี้มันคิดได้ยังไงวะ แม่งใช้อิฐบล็อกกับไมโครชิปสร้างโต๊ะทำงาน <laughs> อ่ะ ยังไงก็ผมว่าคลิปวิดีโอนี้มันก็เริ่มจะยาวแล้วนะ แล้วก็นั่งรอซะนานนานโห กว่ามันจะวิ่งสำเร็จนะครับ เอาไว้ผมไปเล่นนอกรอบให้มันคนเยอะๆแล้วมันก็วิ่งเร็วกว่านี้หน่อยนะครับ อ่า ถ้าไงใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> กด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ อ่า ส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับ แฟนด่ายังเล่นอยู่นะ <laughs> ไว้มาเจอกันใหม่นะ